รับด้วยนะครับ
วางระบบน้ำดีๆ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร เฮ้ยชอบจังเลยอ่ะ
มันค้าง
เขา กำลังจะทำให้มันเป็นซุ้ม
ใช่
ครับทำเป็นชั้นชั้นขึ้นมาครับ
ไม่เขาเพิ่งตัดนะเนี่ย
อันนี้
แต่งกิ่งมันนะเหรอ
ใช่
ประหยัด อาหารได้ครับ บ้านผมก็ทำครับ ประหยัดได้ ปลาก็โตเร็ว ไปเผาถ่านก็ได้ครับ เดี๋ยว วันพฤหัสได้เรียนครับไปกิ่งไผ่อย่างนี้นะครับไปเผาก็ได้เล็กๆนะครับออกมาก็เป็น
ที่บ้านผมก็แบบนี้แหละ
เล็กๆเหมือนกันครับ
เดี๋ยวผมจะไปทำใหม่แล้วเพราะมัน
กล้ามาก น้ำส้มควนไม้ด้วยครับ มีครับ
ไม่ใช่หมดหรอก
ถ่าน เข้าไปดูได้นะครับ อันนี้คือการ เดี๋ยว พักเมล็ดพันธุ์ อันนี้เป็นแพะพระราชทานครับ แพะพระราชทานครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะ เป็นฐานการอบรม เรียนรู้ของทฤษฎีก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการปฏิบัติ แต่ช่วงนี้ก็คือเวลานี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่พามาดูสถานที่ก่อนนะคะ ว่าการเพาะปลูกปลูกอะไรยังไงนะคะ
โครงการ
แล้วก็ดูบรรยากาศนะคะ
เลี้ยงแพะพระราชทานพันธุ์แบล็กเบงกอลและพันธุ์ซาเนนครับ พันธุ์แบล็กเบงกอลคือเป็นแพะเนื้อ ที่ดีของ2 4 4ตัว เรามาเลี้ยงขยายพันธุ์แล้วก็แจกจ่ายประชาชนตอนนี้ ครับเยอะแล้วก็แจกจ่ายครับ แล้วก็อีก ที่โลกเขาก็แจกแล้ว อันนี้ก็แจกถ้าทำครับ อะไรนะครับ หนังสือเดี๋ยวผมส่ง เดี๋ยวให้อาจารย์ไพรัตน์ เพราะว่าอันนี้ของอาจารย์ไพรัตน์แล้วก็แพะพันธุ์ซาเนนซาเนนเป็นแพะราชินีนมแห่งนมนะครับ แพะ
อย่างนั้นเนี่ย โนอย่างใหญ่แต่ไม่อร่อย จืด
ไอ้นกนี่ผมก็ทำแล้วตอนนี้มันพังตัวไปไหนไม่เด็กน้อยมาเล่นทุกวันครับ เนี่ยก็ปีนขึ้นไปนู้นแล้วครับ ไอ้นี้ช้างครับผักชีช้างเข้าไปดูใน ไอ้ Google ก็ได้ผักชีช้างมันก็ หอมหอมไม่เท่าผักชีลาวครับ กินได้เหมือนกันครับไข่ไข่เหมือนกัน อันนี้ไว้ประดับก็สวยครับนะเป็นรั้วผักชี อันนั้นมันแก่แล้วผมว่า ทำจากหน่อกล้วยครับ เนี่ยครูเอเป็นคนสอนครับครูเอ
ครับ
เขาบอกว่าคอกสัตว์ไม่มีกลิ่นเลยเพราะว่าใช้น้ำหมักรสจืด
อ๋อใช้น้ำหมักครับ
ใช้น้ำหมัก ถ่ายรูปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งเข้าไปทางไลน์นะครับ ขายของครับ เรื่องหนู เดี๋ยวขออนุญาตเดินต่อเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเป็ดเทศพันธุ์บาร์บารี่ ไม่กินแล้วเดี๋ยวนี้หายาก นี่นะครับการเลี้ยงกบ ก็200
ถ้าใส่ได้ก็ไม่ต้อง
อันนี้นะคือนะเป็น
ต้องน้อยๆนั่นเองเนาะถ้าใหญ่ๆงั้นเราไม่ไหวหรอกโอ้โหยก
เพราะว่าปกติเขาขายลิตรละ100ใช่ไหม ขายลิตรละ100ก็ไก่เผาถ่าน
เมื่อมีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จึงมีอักษรไทย และภาษาไทย ให้พวกเจ้าได้อ่านได้เขียนจนถึงทุกวันนี้